อย่าเพิ่ง spoil อย่าค่อยไปดู
อะไรลาลาแลนด์เหรอ
ลาลาแลนด์
No I hate you I love you ใช่ไหม
ใช่
อ่ะยืนสิ
ยัง ฮะ
อ๋อนี่ไงเกือบเหมือนแล้วเกือบแล้ว
พี่สอง
อะไรอ่ะ
เนทไม่ได้ spoil แต่เนทเล่าหมดครับ
ไม่ดูอ่ะเรื่อง
มีคนจะขอท่ากดลิฟต์
ฮะ
ถ้ากดลิ้ว
ถ้ากดลิฟต์
ครับ
ของใครเห็นไหม spoil แล้ว
ซอนซอน
ไม่ยังไม่ได้ดูอย่าเพิ่ง
โอ้โห
ก็ชุดนี้มันได้อ่ะ
ชุดมันได้
ชุดเดียวกันเหรอ
เปล่าคนละชุดเขาใส่ชุดนักศึกษา
ใส่ชุด
ลูกจะนิดผ่านก็ต้องแล้วลูกเขาอะ
กระโปรงสั้น
แน่นอนค่ะ
ไม่รู้อ่ะอย่าเพิ่งดี
แสงไม่เห็นมี
ไม่มันต้องเรียน
เป็นนักศึกษาอะไรเลย
เขาต้องเดินให้
ทำไมอ่ะ
แสงแสง แสงไม่โอ
ไอพี่เบียร์อย่าเข้ามา เออถอยหลังไปหน่อย โหนี่เนี่ยเดินจากสยามไปสภากาชาดอะค่ะกลับอะ
โอ้โห
ด้วยรองเท้าคู่นี้เหรอ
โน
เดินทำไมอะ
เดินทำไมอ่ะ
ๆโถ
รู้สึกผิดกับซอวิง
โห
โถกินไปเท่าไหร่
ปวดขาไหม
ปวดแต่เมื่อยอ่ะ
แล้วบอกว่ากินคำเดียว
เมื่อยขาไหม
แล้วไกลด้วยนะจากแยก
สวัสดี
ไปนุ้ยไปนวดกัน
นั่นอะ
ปวดขา
จากตรงหน้าวัดปทุมวนารามไปถึงสภานะสุดแยกอะอย่างไกลอะ
ต้องพี่เอกเหรอ
นี่ถ่ายใครซูมขนาดนี้
เอาให้ชัดใช่ไหม
ชัดไหนชัดหลัง
แล้วแต่นะ
เอาเลย อ้วนไหมอ้วนยัง
กินไปกี่คำอ่ะ
ไม่เห็นแล้วหมด
ไม่เยอะ
ไม่ต้องถ่ายนะฝั่งนู้นเพราะหน้าฝั่งนู้น เออ
แล้วก็
คือยังไงเขาก็ถ่ายกันเต็มแล้วเราเลิกกัน เขาก็เยอะอยู่ดี
หันมาค่ะไปมองทำไมคะ
หันไปมองทำไมอะ
ตกใจใครอ่ะ
ไม่รู้
นี่หมดคันนู้นเขาขึ้นรถไปแล้ว
ถ้าวันนี้ตัดสินใจบริจาคเลือด
เบาหวานขึ้น
ตายแน่
ฮะ
เบาหวานขึ้น
เบาหวานขึ้น
ไม่ขึ้นหรอกบริจาคไปต้อง
เดินมาจากสยามแล้วรองเท้าไม่กัดเหรอวะ
ไม่ใช่คู่นี้
พูดเหรอ
ไม่ใช่คู่นี้
อ๋อเปลี่ยนไปซื้อเปลี่ยนเหรอ
ได้คู่ใหม่กลับมา
ก็ว่าแล้วเดินคู่นี้แล้วเดินไหวเหรอวะ
ถ้าไม่ได้คู่ใหม่กลับมาก็ไม่เดินหรอก
เดินเท้าเปล่ามาเลยอะ
เป็นการลงทุน
ลงทุนเดินด้วย
เป็นไงล่ะลงทุนมากไปกินซาวบิง
กินกินกินฟรีแต่ซื้อรองเท้าอีกคู่หนึ่ง
เออ
ก็เหมือนตอนนั้นเนี่ย เดินจากศูนย์บริการไป BTS สารแดง
เอาแล้วนะ หนึ่งสองสาม ฟิวไหมอ่ะ
อะไรกระโปรงบานได้อย่างงี้หมด
หืม
กระโปรงบานเอาอี
ขอใหม่ได้ไหม
หนึ่ง
กรอบนึง
สองสาม โหน้าอ้อยน่ากลัวมากอ่ะคุกเข่า
โอ้โห
โอ้
อ่ะ
โห
ปืนกล
ชัตเตอร์แล้วนะเนี่ย
เอาใหม่พี่โสดทันไหม
ขาสั้นไม่อยากให้ขาสั้น
เอาใหม่เนส
พี่โสดสัก
เดี๋ยว ขอนับได้ไหม
ถ่ายคนแล้วขาสั้นน่ะ
หนึ
ห่นึ่งสองสาม
งสองสาม
อุ้ยพอดีเป๊ะ
และ
อุ้ยพอดีเป๊ะโอ้โห
ขาใหญ่ว่ะ ดิ เนี่ย
สงสัยเดินเยอะ
ยืนท่านั้นแหละยืนท่านั้นน่ะเมื่อกี้
ถ้าไหนให้ขาไม่ใหญ่ฉีก
สัมพี่ต้นนี่วันเนี้ย
หาทางให้หน่อย
ใช่ไหมวะ
สัมพี่ต้น
ฮะ
สัมพี่ต้น
ได้ สวัสดีค่ะ
ถ่ายขาไม่ใหญ่จะต้องเข้าไปถ่ายกับซูมใกล้ๆ
เอ๊ะว่าจะถามอะไรเนทลืม
โอ้
เออเนท
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
วันพฤหัสนี่สรุปยังมีไม่มีอะไรฮะ
ไปเรียนไงขอไปเรียน
ไปเรียน มาแล้ว
โอเค
ไหนๆแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องสอนแล้ว
พรุ่งนี้ก็เรียนวันพฤหัสก็เรียน
พรุ่งนี้ได้เรียนวันแรก
พรุ่งนี้เรียน
พรุ่งนี้ได้เรียนแล้ว
แล้ว
เย
อ่
้
โอ
ดีใจด้ว้ย
ะ
ไม่ต้อง drop ใช่ป่ะ
ดีใจด้วย
ไม่ต้อง drop แล้วเนาะ
แสดงว่าพรุ่งนี้ไม่เข้าใช่ไหม
แล้วก็มาจัดรายการตอนเย็น
กลัวอยู่นะ
พรุ่งนี้ก็มาจัดรายการ
กลัวอยู่นะ
เดี๋ยวอาจารย์ถามเธอคือใคร
อาจารย์
อันนี้ใส่ชุดนี้จัดปะเนี่ย
แน่นอนมากเดี๋ยวมาดู
ทำไม
เปล่า อะไรวะ แค่ร้อน
มันดูทุก
ก็พี่เขาบอกว่าใช้
ถาม
ก็พี่เขาบอกใส่ชุดนี้จัดได้หนูก็ใส่ไง
ขาด
เออ
ขี้เกียจเปลี่ยน
มาจะได้รู้ไงว่าต้องรีบขึ้นหรือเปล่า
ขึ้น
ก็ค่อยขึ้นไปบีฟ
หน้าก็เป๊ะมาแล้วอะ
สี่ห้า
เออเป๊ะทุกอย่างแล้ว
ผมก็เป๊ะแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ
ห้าไหม
วันนี้เป๊ะทุกอย่างแล้ว
ไม่เละเนาะ
ไม่เละ
ไม่
สวย
เละตรงซอฟบิน
สอบอีก
เละตรงซอฟบินเนี่ย
แล้วข้าวเย็นก็ไม่กินเหรอ
พอแล้ว
ไม่ควรแล้วล่ะ
อ้าว
เอามี
แค
มันอิ่ม
เสียง
ลอรี่
แล้วไม่มันอิ่ม
พันแค
ปกติเห็น
แล้ว
ลอรี่แล้วอีชานั้นอะ
ปกติพอ
เมื่อกี้ก็เลยแบบ
ราคา 300แต่ว่าอาจจะพันแคลอรี่แล้ว
เดินแบบ เดินยับอ่ะกับพี่น้ำ
แต่กินฟรีนะแถวที่ทำงานนะอ้อย
เดินแบบไหนมา
มีซอบินอยู่ใต้ตึก
อ๋อเหรอ ตรงไหน โอ้ อ้วนเลยดิ
ก็นี่ไง อ๋อ
กินตลอดอันนี้ค่อยนานๆทีกิน
ฝั่งนี้มันติดผม
ผมหน่อย ให้มัน
อะไรเหรอ
เอียงมาหน่อย
ไม่ต้องไปถ่ายฝั่งนู้น
หาคุณเอาเอง
อ๋อเขาไม่ได้ว่าอะไรคุยกันเอง
หนูได้ยิน ก็เลยอยากคุย
วันนี้สวยเลยไม่ด่าเยอะ
อยู่ ชมบ้างก็ได้
นี่หนูเลยรู้หรือว่าหนูเมา ช็อกโกแลต
ง่วงนอนเปล่า
ตอนนี้เหรอ
ง่วงนอนหรือเปล่า
ลูกอมไหม
ช็อกโกแลตอีกแล้ว
จะมาเอาช็อกโกแลตอะไรวะเมาด้วยเหรอ
น่าจะเหนื่อยมากกว่า
แพ้อีก
เดินเหนื่อยละ
ร้อนมั้ง
เออร้อน
เดินนะเดิน
แต่ดีวันนี้ไม่ร้อน
ใหม่ๆเอาพัดลมมาให้เล่นไป
เอาเบอร์สามแล้วเบอร์สาม พัดลมเบอร์สามเลย
พัดลมใหม่อ่ะ
เก็บตุ๊กตาไว้นะ รวมหัวเตียงเราเอง
ลม พัดลมพลังมือ
นี่พัดลมพัดลม
ลมเย็นไหมอ่ะ
ร้อนป่ะ
ลมดีมาก
โอ้จะไม่ยิ่งง่วงเหรอ
ไม่ง่วงจะได้ตื่นก่อน
ต่อตา
กล้ามขึ้นก่อนแล้ว
อ๋อต้องปั่นใช่ไหม
ปั่นเล่น
เอาไปปั่นเล่น
นี่ไงแบบโฆษณา
โดนมือโดนมือ
เอาใหม่ต่อให้
โฆษณาผมอ่ะ ดูสิคะ
โฆษณาโฆษณาไอ้ผมฟิล
อ๋อ
โอ้
เนเจอร์กีฟเอาไหม
ไม่นวดหมุนมือ
เอาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
เดี๋ยวพันหรอก
โอ้โห
พันผม
โฆษณายัด
เสียงเหมือนรถเครื่องเลยโอ้ พอแหละ
เจ็บเนาะ
เจ็บไหม
พังแล้วมั้ง
กลัวมันพังมากกว่าไม่เจ็บ
โฆษณา
กลัวพังอ่ะ
เออรถมอเตอร์ไซค์
เออเสียงเหมือนรถมอเตอร์ไซค์วึ่นวึ่นวึ่นเนี้ย
ฮะ เครื่อง
มอเตอร์ไงเสียงมอเตอร์
คูโบต้าเลย สมัยบ้านนอกเลยที่ว่าปั่นอย่างกับคูโบต้า
โอ้ยร้อน
ร้อน
ไม่ร้อนหรอ
ร้อนเลยทีนี้ยังไม่หายร้อนเลย
ไม่ร้อนถ้าหนูกินน้ำแข็งอยู่
เหลือง
ตอนนี้มันไม่มีลม
ร้อนเหมือนกันนะ
พี่หนูยืนตรงนั้นน่าจะเย็น
เดินเข้าฟิต
ไม่หรอกลมร้อนเหมือนกัน
กี้ไปตรง
อ้าวพี่เขาลง
เดินเข้าฟิตมาไม่ร้อน จะปากซอย ฝั่งรถไฟฟ้าแหละ
ตรงไหน อะไรนะ
เดินมา
อ๋อ
หน้าเดินมาจากรถไฟฟ้าแหละ
อ๋อ
สุขุมวิท
ร้อนเปล่า
ร้อน เดินมาก็ดี นั่งมอเตอร์ไซค์มาก็ดีเลย ไม่อยากเสียตังค์
อะไรนะใหม่
เอาเดินเข้าไปดิ นี่ไงอุตส่าห์มองกล้องให้แล้ว
วันนี้นิ่งสุดแล้วนะ
อ่ะให้กล้องใหม่รูปหนึ่ง
ถ้านั่งมอเตอร์ไซค์มาพี่ก็มาถึงประมาณทุ่มกว่า
สวยๆจิก
ยังไม่มีใครมา
ขอเตรียมขอเตรียมก่อนขอเตรียมก่อน
ว้าย
ๆอืม
เนาะ ไป
ลองยืนไม่หวาน
แปะเลย
ชุดหวานแล้วยืนไม่หวานดิ
ยืนยังไง
<laughs> ท่าเนี้ยหมดเลย
ในวันที่26ต้องแต่งตัวอย่างนี้ป่ะ
26
ยี่บก ยี่บกเหรอ่ะใส่อะไรดี
โอ้ไม่ไหวค่ะ
ใส่เอี๊ยมผ้าใบ
ใจเอียม
น่าจะผ้าใบกางเกงยีนค่ะ
พี่บอกให้ใส่สูท
เอ้ยถ้ามาใส่สูทมาเดี๋ยวใส่เรียนก็ได้
พี่ว่าจะเป็นยืน KFC
เรียกอะไรพี่บอล
KFC
แต่ต้องแม่จะดีหน่อยถ้าสมมติสื่อไป
KFC
สูตรขาวสูตรขาว
ถ้าสื่อไปก็แน่นร้านอ่ะ ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเนี่ยเราก็เสียไปด้วย
เออเดี๋ยวไม่เป็นไร ที่นั่งเสือ
ต้องบอกนะคะถ้าวันนั้นแบบ คนเยอะถ้าแบบดูแลไม่ทั่วถึงต้องขอโทษล่วงหน้า
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูแลไม่ต้องดูแล
ก็ไม่ต้องดู พวกเราดูกันเองได้
ก็เดี๋ยวส่งมาเสือไป
เราเสือไปเอง
ต้องไปถ่ายรูปตรง backdrop
ฝนตกน้ำโดนไปแล้ว
รัง
ได้ไหมวะ
บ้าง
มันล้มง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ฝนตกเหรอ
ยัง
พี่บอล
อ้าวฝนตกโดนช็อกไม่หายเหรอ
เป็นช็อกเลยเหรอ
อ๋อเออไม่พูดถึงเวลาฝน
เรื่อง
สีไม่ใช่
ตก
ไปแล้วเหรอ
ช็อกโอ้พี่บอลไม่อัพเตอร์เรท
โอ้พี่บอลแม่งเป็นช็อกเหรอสาวว่า
วันนั้นกินเบียร์วันรุ่งขึ้นทำไมไม่ได้เกาขึ้นเลยอะตัวบวม
อ่ะ
ลืมไปว่ากินเบียร์ไม่ได้ต้องกินไวน์
ต่างเขา
ทำไมไปทำร้ายพี่แอนอ่ะ ต้องหนักใช่ไหม
เอารูปนี้แหละ อยากไปดูดิ
รักกับเลยแล้ว
วันไหนไปโคราช
20
27
27
ใช่ไหม
เออ27
อะไรไปโคราชนะ
โคราช
โคราชโคราช
บอก
พี่บอล
เน
นี่หวยออกนี่
ออกไปแล้ว
แล้ว ไม่ถูกเลย
ออกอะไรอ่ะ
25 157
อุ้ยรอบที่สอง
25
25นั่นแหละ 25นะ
อืม
โอ้ยรอบที่สอง57เอาแล้วใครเนี่ยโอ้
หาเอาแถวเนี้ยเน็ต
157
จิ้มทุกอันเลยเว้ย
เนไม่ออกก็ดิ
ออกไปหมดแล้วของเนทอะ
ออกหมดแล้ว ออกข้างหน้าข้างหลังหมดแล้ว
ตอนไหนวะ
ลอตเตอรี่นะ
เกือบรางวัลที่หนึ่งอ่ะพี่บอล
เกือบรางวัลที่หนึ่ง16 ล้านเลยนะ
ผิดไปตัวนึง
ผิดไปตัวเดียวอ่ะ
โอ้ยถ้าถูก 16 ล้านนะ
ตอนที่มา
หนูหายไปไหนละ
ไป นอนก็ตูดอยู่คอนโดแล้ว
วันนั้นได้43นะออก 44
ทำไมอ่ะมันคันเหรอ
คัน แน่ไม่เอาก็บอกเนท ของใครอ่ะ
วันศุกร์นี้มีงานปะ
ไม่มี
หืม
วันศุกร์เจอกันนะ
มีแค่วันพฤหัส
วันศุกร์ทำอะไรอ่ะ
แต่ร้านเนี่ย
อืม
อย่าบอกนะว่าชวนเข้าร้านแหละ
โอ้ยศุกร์ คุยงานกับพี่ตูน เสาร์อาทิตย์หน้าเข้า
เบิกไว้ลัง
เสาร์อาทิตย์หน้าเข้า
อย่าบอกเข้าร้าน
พฤหัส
พฤหัสไหนที่6ไง
พฤหัส25
หมายถึงอะไรวะ
พฤหัส
เอาลบลบ
อย่างนี้ต้องแจ้งล่วงหน้านะ
ผมเข้าตา
โอ้โห
พี่ส่งเข้าตา
สุด
เท้าหน้าวัว
จริง
ทำไมอ่ะเที่ยว
ไม่รู้ว่าวันพฤหัสจะเดินอีกไกลเว้ย เดินไปทั่วตึกเลย
9 วันติด
หรอ
เออ
จริงเหรอ อุ้ยไม่ได้นับเลย9 วันเหรอ
เก้าเก้า
โอ้แบบปีใหม่มา
ปีใหม่มา9 วัน ที่ก็จะครบ
ไม่เป็นไรสนุกดี
ปีใหม่มาเดินได้6 วันเองเกากิน10 วัน พอมาเนี่ยปีไก่ดูดิเกาขึ้นเนี่ยปีไก่อะ
เขาห้ามกินสัตว์ปีก
ไอปีนี้นี่ปีละกา
ปีไก่กินไก่ไม่ได้อะไก่แม่งจิก
จริงเหรอ หนู เกี่ยวเหรอ
ไม่เขาเป็นเกาต์เขาเป็นยูริกเยอะไง
เกาแพ้ไก่อะ
ห้ามกินสัตว์ปีก
ห้ามกินไก่
เอ้าก็พี่ต้องกินสิ
ก็ไม่ได้กินเนี่ยแต่เป็นปีไก่ก็เลยเป็นเกาสัก10 วัน16 วันนี่เดินได้6 วันนอนบ้าน10 วัน ปีไก่อะเจ็บใจ
จริงไหมเนี่ย
ยิ่ง สั่งแก้บนชุดใหญ่อะ
เชื่อไปหมดแล้ว
จริงๆวัดมังกรเนี่ยไปชุดใหญ่เลย
เหรอ
กลัวมากเลยเดินไม่ได้10 วันทรมาน
พี่บอล
นี่เดินกลับสยามปลอดภัยไหม
คืออะไรคืออะไร
ไม่มัน
หมายถึงคนอื่นปลอดภัยไหมเหรอ
นัดใหญ่พีทวันศุกร์ใช่ไหมพีทบอกไม่เอารถไปนะเดี๋ยวจะบอกเขายังไงจะมาเดินมาเอาแล้วมึงเดินกลับหรือเปล่าเดี๋ยวเดินกลับก็ได้บอกไอ้เหี้ยถ้ามึงเดินกลับแล้วปลอดภัยนี่กูก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ
เออ
แต่ว่ามึงแย่มากถ้าเดินกลับแล้วปลอดภัย
อ้าว
คือจะให้
เนทไงเนทปลอดภัย
พี่บอล
เอ้า เอาไปโปรเจกต์ด้วย นี่คุยกันอยู่
ไม่เอาคน เคยได้ยินแล้วบอกว่าเดี๋ยวมันซื้อให้
อ๋อรีบยื่นไปให้เลยอย่างเงี้ย
ปลอดภัย เดินโอ้ยใส่ผ้าใบก้าวยาวๆเดิน
โอ้ย
ขาใหญ่ๆมาไม่มีใครกล้าเข้ามาแล้ว
เหรอ
ไอพีทเหรอ
หนูเนี่ย
อ๋อ นี่ไปถึงไอพีทขายใหญ่
วันหลังแต่งหน้า makeup มาด้วย แบบไม่สวยอ่ะ
ยากนะ
ยากมาก
ยากเห็นไหม
ยาก
หรอ
เห็นไหมได้ยินแล้วนะ
เออ
จริงๆต้องแต่งสวยๆหรือเปล่า
เดี๋ยว
แต่งสวยๆแบบ
เสียงหัวเราะบินจะออกเหรอ
แต่ง แต่งแบบไม่ติดไฟอย่างเงี้ย
ไม่มันต้องแต่งให้สวยเกินไปเว้ยแล้วคนแบบเฮ้ยคนบอกวะ
ใช่สวยเกินไปวันนี้คนแบบ
ผี
มองแล้วก็แบบไม่กล้าเข้ามา
คนบอกวะอะไรเงี้ย
ทำไมเขาไม่กล้าเข้าล่ะทำไมเขาไม่กล้า
ไม่ใช่
คนหรือเปล่าวะคือ
อ้าวแบบยืนโบกรถมืดๆคนบอกวะอะไรเงี้ยรู้ป่ะ
นางฟ้าพี่บอล นางฟ้าไง
คนสวยไปอ่ะ
อ๋อ
เอาผมมาปิดหน้าอย่างเงี้ยพอละ ใครเล่นเพลงร้อน
เมื่อยไปนั่นน่ะ
อีกแป๊บนึง
เหนื่อยแล้ว
ไม่เหนื่อย
สวยเหนื่อยปะ
สวยเหนื่อยหรือเปล่า
นี่ถ้าเนสถอดรองเท้าต้องตั้งเลนส์ใหม่เลยนะ
ลงไปนั่งย่อนั่ง
บอล
ย่อเลยล่ะ
ไม่ใช่
พี่บอลกินอะไรมาวันเนี้ย
ไม่ใช่ผมจำได้จริงจำได้วันที่
ใส่
ทำไม
จำ
ย่อ
แซะจัง
ได้ที่เจอเนสอ่ะ
เออแล้ว
เนี่ยถ่ายรูปอย่างเงี้ย
เออ
ถ่ายรูปอย่างเงี้ยแล้วเนสบอกว่าแป๊บหนึ่งขอถอดเท้าก่อนเราตาเล็งอยู่อย่างเงี้ย
เออ เออ
เนส
พอมันถอดทับมันถอดทับ
มันต่างกันตรงไหนอ่ะ
โอ้โห
จัดเลย
ใช่ป่ะจริงๆลองเล็งใกล้ๆเนี่ยหายไปเนสหายไปไหนวะ
ไม่ต่างเลย
เลยจริงๆพี่บอล
ก็สูงปกติ
จริง
ต่าง
ๆจำแม่นเลยตอนนั้นแหละ
เยอะเลยอ่ะ
เอ๊ะหายเลยใช่ไหมหัว
เนสหายไปไหนวะ
มันดูสง่าใส่อย่างเงี้ยเออ
โอ้หายใจสะดวกขึ้น
เออ
อ่ะเห็นไหมเท้าเพื่อนเลยพี่บอล
เอาไปเช็ดกับพี่บอล
เพียวลม
เดี๋ยวลง ลมพัดตึง
ดูเข้ากับชุดอ่ะ
น่ะ
เมื่อไหร่ให้เปิดเลือกเพลงมินิคอนนะ
เดี๋ยว
พี่โสดเตรียม request แล้วค่ะ
อีกตั้งเดือน
อีกตั้งนานพี่โสด
ดู
ไม่นานอ่ะแป๊บเดียวเอง
เดือน
เนี่ย
เดือนฝากหวานนิดๆเดือนนิด
วันนี้ 17แล้วอ่ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สิ้นเดือนแล้วเนี่ย
5 อาทิตย์
โอ้ยเตรียมตัวไม่ทันน่ะ
เลื่อนเลย เลื่อนมาเร็วขึ้นอีกหน่อย
โอ้
จะได้ไม่ต้องเตรียมตัว
อะไรนะ อะไรเพื่อน
เลื่อนไปถึงกุมภา
อุ้ยเร็วจัง
เนี่ยรู้จักด้วยเหรอ
ใครอ่ะ
แต่แค่บอกมาใหม่
เขาเจอกัน 3 รอบ
เพื่อนไง
เพื่อนรู้จัก
แล้วพี่บอล บอลหัดมาบ่อยๆนะ เขาเจอกันมา3
แหม
รอบแล้ว
มาเชียร์พอชุดนักศึกษามา
ไม่ใช่เขาบอกมาใหม่
ดูแลเพื่อนดีๆนะห้ามพี่บอลห้ามยุ่ง
พรุ่งนี้เนี่ยจะแต่งชุดนักศึกษาเข้าฟิตเนส
ว่าไม่ใช่เขียนมาใหม่ถามว่ามาใหม่เหรอไม่เคยเห็นหน้า
มาใหม่น่ารักด้วย โอเคเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวหมุนให้อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวล้ม
เงียบไปมาก
โอเค
พี่หนุ่มเมื่อเช้าไปมาปะ
ไม่
เมื่อไปวันนี้ต้องมีรูปเป็นพันแน่นอน
ไม่เดี๋ยวออกไปนี่หนูก็เคลียร์เมมเลย
ไม่ฟังเสียงกดชัตเตอร์เลยวันนี้ต้อง รูป
format mem เลย
โอเคไปแล้วนะ
มันเป็นความสุขของตากล้อง
บ๊ายบาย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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่นี่สวัสดีค่ะเออไม่สวัสดี เดี๋ยวก็อยู่ เดี๋ยวไม่อยู่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เล่นถ่ายรูปคู่กันเนสไหม
ก็เลิก
โอ้ย
มาเถอะมาเถอะมา หายเปล่า
เน็ตยอมเน็ตบอก
อ่ะโอเค
ไม่เจอบ่อยแล้ว
นี่
มาแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
มาที่นี่
ขี่คอไม่ได้เห็นชัด
การ
จ้า
ขึ้นเบาๆขึ้นเบาๆเดินสวยๆ
นางงามมาก
เออเดินนางงามอ่ะเอียงขา
แล้วเป็นนางงาม
เอ อมอบมงมอบมงเออ
เอียงขา
แจกเออ
โอ้ย
บันไดหน้าที่เหลือ